สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Construction Simulator 3 นะครับผม วันนี้เราก็จะใช้รถปูนไปเทพื้นนะครับผม เทพื้นฐานก่อสร้างนะครับผม เราก็จะไปเอาปูนก่อนนะครับผม เอาปูนก่อนนะครับผม ปูนอยู่ช่องไหนนะ ผมลืมแล้วครับท่านผู้ชม ปูนอยู่ช่องไหนเนี่ย ผมว่าช่องนี้เนี่ย สงสัยจะเป็นช่องนี้นะครับผม ผมลืม ผมไม่ได้เอา ผมไม่ได้ แบบว่าไม่ได้มาเอาปูนแบบนี้นานแล้วนะครับผม ผมว่ามันไม่ใช่นี่ ผมไม่ใช่ของแท้ครับผม เสียเวลาอีกแล้ว อันไหนเนี่ย อันไหนเอาปูนนะ ตรงนั้นแน่นอนเลย เอาปูนก่อนนะครับผม ใช่แล้วครับ ตรงนี้ เรารอให้เต็มก่อนนะครับผม 2-3 วันคืนหลังเมื่อกี้ผมไม่ได้ลงคลิปลงนะครับผม ผมไม่ได้เอาคลิปลง เพราะว่าคือมันไม่ว่างครับผม แล้วก็มันไม่มีเวลาทำ ก็เลยมาทำวันนี้นะครับผม ใครดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งอะไร กดทั้งหมดเลยนะครับผม เพื่อไม่ให้พลาดนะครับผม แล้วก็จะวาร์ปนะครับผม เรียบร้อยครับ วาร์ปเป็นที่เรียบร้อย เพื่อไม่ให้เสียเวลาแล้วก็วาร์ปนะครับผม เราก็ถอยนะครับผม ตอนไหนที่รถปูนไปไม่ถึงผมก็จะใช้แมคโครแบบว่าทอยปูนนะครับผม ผมว่ามันถึงหมดแหละ แล้วก็เทปูนนะผมวันนี้ เทปูนให้เรียบร้อยครับผม ต้องให้เต็มทุกซอกทุกมุมนะผม ถ้าไม่เต็มเดี๋ยว เจ้าของเขาว่านะผม ผมก็จะไปฝั่งนั้นนะผมทีนี้ เราต้องเทให้มัน ทั่วถึงนะครับผม เอาชน ใจเย็นลูกพี่เสร็จแน่นอนงานนี้ มันแคบนะผมก็เลยจะใช้แม็คโครดีกว่านะ ช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะครับผมก็อย่าลืมสวมแมสล้างมือบ่อยๆนะครับผม อย่าลืมใส่แมสใส่หน้ากากนะครับผม โควิดก็กำลังระบาด ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมเหลืออีกนิดเดียวนะครับผม เราก็จะ ไปฝั่งนู้นแล้วก็เสร็จนะครับผม ทำไมอากาศมันเป็นอย่างนี้ครับผมท่านผู้ชมมันเป็นมัวๆยังไงก็ไม่รู้นะครับผมคล้ายๆฝนจะตก หมอกหรือว่าเป็นหมอกผมก็ไม่รู้นะอันนี้ วันนี้อากาศร้อนมากนะครับผมแบบในชีวิตจริง ตอนนี้คืออากาศร้อนมากนะครับผม อากาศร้อนพรุ่งนี้ฝนน่าจะตกนะครับผมเพราะว่าก้อนเมฆเยอะอากาศ ร้อนนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ อ้าวไอ้เหี้ย ปิดดิ ทีนี้มันน่าจะให้เราอ๋อไปเอา อันนี้ผมแล้วก็ใช้รถปูนเก็บเข้าบ้านนะผม เรียบร้อย อันนี้ไม่ต้องใช้มันแล้วครับ แล้วก็นี่ มันบอกว่ายังไง คลิปหน้าเรามาต่อกันนะครับผม คลิปหน้าเราน่าจะ วางแท่นวางอะไรก็ไม่รู้นะครับผม เราต้องไปซื้อของก่อน คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม